คุณแม่คะเรื่องนอกใจ จริงๆทำ Club Friday มาปีนี้ปีที่ 12 เรื่องการนอกใจคือปัญหาความรักอันดับหนึ่ง
เขาอธิบายคำว่านอกใจว่าไงลูก
ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบประมาณว่าคือเขามีเราอยู่แล้วแหละแน่นอนแล้วเขาก็ไปมีคนอื่นด้วย
นั่นคำว่านอกใจมันไม่ได้บอกว่าใครเป็นหนึ่งเป็นสองแต่หมายถึงความไม่ซื่อสัตย์
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่
สมมติเรามีความรักกับคนหนึ่งคนถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ดีไม่น่ารัก เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรักคนอื่น
ใช่
อย่างนี้เรียกว่านอกใจ
นอกใจ
มันจะอ้างว่าเพราะเธอไม่ดีฉันจึงต้องมีคนอื่น
ค่ะ
และจะเรียกว่าฉันนอกใจได้อย่างไร
ได้ยังไงค่ะ
โดยธรรมชาติของคนที่มันซื่อสัตย์ในการที่จะบอกกันสู้กลับมาบอกคนที่เรารักว่า อยู่กับคุณแล้วมันทุกข์นะเพราะมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
คุณช่วยเข้าใจความทุกข์อันนี้หน่อยได้ไหมเผื่อเขาจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราหนีปัญหาความทุกข์จากคนหนึ่งคนแล้ววิ่งไปหาใครอีกสักคนหนึ่งที่จะตอบโจทย์ความทุกข์ของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
และในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
คนที่ไม่ซื่อสัตย์อาจจะแปลว่าหนีความจริงก็ได้
ๆอืม ค่ะแฟนแค่ไม่มีเวลาแต่คุณน่ะนอกใจและทรยศนะเพราะฉะนั้นบางทีปัญหานอกใจบางทีมันที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนหนึ่งคือหลายๆคนชอบไปยอมรับมันว่ามันเป็นเรื่องปกติ
มันเป็นข้ออ้าง
ใช่
มันเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันมีคำตอบ คือจริงๆแล้วเราก็มีความละอายนะแต่มันหยุดไม่ได้มันมีหิริความละอายแต่มันไม่โอตตัปปะไง
อืม
มันไม่หยุดไง
ใช่
แล้วก็อ้างต่อไปว่าที่ฉันต้องเป็นอย่างนี้เพราะเธอเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
สรุปแล้วคือเราแก้ปัญหาอย่างเพิ่มปัญหา
ใช่
อันนี้อันตรายเพราะว่ามันจะนัวเนีย
ใช่ ค่ะ
และเวลาที่เราบินเข้าไปสู่ความนัวเนียเนี่ยมันก็เหมือนแมลงปีกอ่อนน่ะตาย บินออกมาไม่ได้
จริงๆ ค่ะ
ไม่มีกำลัง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบังเอิญว่าใครก็ตามที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะอย่างแรกคงต้องตั้งสตินะคุณแม่เนาะ
ใช่
ตั้งสติแล้วคงต้องถามตัวเองค่ะอย่ายอมรับว่านี่คือเรื่องปกติแล้วในที่สุดแล้วอะไม่รู้เหมือนกันเราพูดกันอยู่เสมออย่างคุณแม่เคยบอกคือเวลาคนรักกันไม่ทำร้ายกันนะคะอืม
ถ้าจะบอกว่าเขาทุกข์
ค่ะ
คนนอกใจกำลังทุกข์ถ้าเผื่อเราเข้าใจว่าคนที่เรารักกำลังทุกข์ถ้าจะกรุณาเขาคุณแม่ก็ว่าก็เป็นปัญญาของคุณนะคะ
ค่ะ
ให้อภัยคนที่นอกใจเราแล้วก็กลับมาที่ตัวเราว่าถ้าเรารักตัวเองเป็นและเขายังไม่สามารถที่จะหยุดนอกใจเราเรารักตัวเองเป็นเราก็รอดค่ะ
ค่ะ